อินทผลัมนะคะจะเก็บผลผลิตนะคะสิ้นสุดในเดือนกันยานะคะประมาณต้นเดือนประมาณวันที่1ที่2ถึงวันที่5กันยาผลผลิตก็จะหมดแล้วนะคะหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำความสะอาดนะคะให้ปุ๋ยนะคะเริ่มให้ปุ๋ยนะคะเราจะให้ปุ๋ยก็คือเดือนกันยาตุลาและพฤศจิกาภายใน3เดือนนี้ต้องให้นะคะเพราะว่าอินทผลัมจะต้องแทงจันทร์ในเดือนมกราคมนะคะทีนี้ในเดือนมกราคมเนี่ย เป็นฤดูของการแทงจันทร์ ต้นอินทผลัมซึ่งออกผลผลิตไปแล้วนะคะต้องการบำรุงนะคะปุ๋ยต่อต้นต่อปีที่อินทผลัมจะแทงจันทร์ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงนะคะให้ผลผลิตของเราออกมาได้ดีต่อ1ต้นต่อปีนะคะจะใช้ปุ๋ยชีวภาพอยู่ประมาณ120 กิโลนะคะแต่ต้องได้ปุ๋ยชีวภาพของแท้นะคะซึ่งไม่มีกลิ่นของขี้แล้วก็คือขี้ไก่ขี้วัวนะคะขี้แพะหรืออะไรต่างๆนะคะสำหรับปุ๋ยขี้ไก่นะคะจะต้องไม่มีกลิ่นขี้นะคะจะต้องมีจุลินทรีย์ที่ดีมากกว่าจุลินทรีย์ที่เสียเพราะการที่เราเอาปุ๋ยชีวภาพที่เขาบอกว่าเป็นชีวภาพซึ่งเป็น ขี้วัวขี้ไก่หรือขี้แพะเนี่ยนะคะเอามาใส่แล้วยังมีขี้อยู่สิ่งที่จะตามมากับขี้ก็คือเชื้อรามันจะเป็นเหตุให้ต้นอินทผลัมเนี่ยสามารถติดโรครากเน่าโคนเน่าได้นะคะนี่คือขี้ไก่
ครับ
นะคะเอ๊ะบอกแล้วว่านี่คืออาจารย์บอกว่าเป็นขี้ไก่ 100% ไม่มีดินอยู่นะคะถ้าเราจับดูน้ำหนักอย่างนี้นะคะ
ครับ
จะเบานะคะถ้าดินมันจะหนักนะคะอาจารย์ลองกำดูนะคะมันจะเบา
ครับ
นะคะและเย็นนะคะ
ใช่มันจะเย็นครับครับครับใช่ใช่
มันจะเย็นนะคะเป็นปุ๋ย มันจะเย็นนะคะ
ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ
ค่ะเสร็จแล้วคราวนี้อาจารย์ต้องดมดูนะคะขออนุญาตนะคะเปิด นะคะต้องดมดูต้องเป็นกลิ่นนี้เท่านั้นนะคะ
อืมต้องกิน
มีกลิ่นขี้ไก่ไหมคะ
ครับไม่มีเลยไม่มีกลิ่นขี้ไก่เป็นกลิ่นคล้ายๆหมักกลิ่นของปุ๋ยหมัก
จะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับเป็นลักษณะปุ๋ย
จะต้องไม่มีกลิ่นขี้ไก่
ครับกลิ่นปุ๋ยหมัก
ถ้าเราดมดูแล้วมีกลิ่นขี้ไก่อยู่นะคะ
ครับ
มันจะมีเชื้อรามาลงหลังจากมันโดนความชื้น
อืม ครับ
นะคะพอมีขี้ไก่ปุ๊บเราให้น้ำมันโดนความชื้นนะคะเชื้อราก็จะมาลงนะคะก็จะมากินจุลินทรีย์ต่างๆเขาก็จะมาทำหน้าที่ย่อยเพื่อให้มันเป็นปุ๋ย
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
นะคะแต่นี่คือสำเร็จแล้ว
ครับ
1กระสอบนี้นะคะ30กิโลนะคะทีนี้ถามว่าอินทผลัมใช้เยอะไหมนะคะเราจะใช้ต่อต้นต่อปีนะคะ120กิโล4 กระสอบ
สี่กระสอบนะสี่กระสอบ
ค่ะ4 กระสอบเพราะนั้นก็คือกระสอบหนึ่งใช้ได้3เดือนใช้ครั้งละ10กิโล10กิโล10กิโลเพราะนั้นใส่ทุกเดือนเช่นใส่ทุกวันที่1นะคะตลอดปีนะคะไม่ใช่ใส่เฉพาะผลผลิตช่วงที่มีผลผลิตเขาก็จะใช้เยอะนะคะเขาก็จะดึงสารอาหารอะไรมาใช้เยอะแต่หลังจากนั้นหลังจากตัดแล้วเขาก็ต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นการกินอาหารก็เลยต้องกินอย่างต่อเนื่อง
นะฮะ ครับ อ่าใช่
นะคะเหมือนเรากินข้าวนะคะเพราะฉะนั้นต้นเราจะสมบูรณ์เตรียมพร้อมที่จะออกฤดูกาลต่อไปและฤดูกาลต่อไป
ครับ
นะคะอันนี้คือปุ๋ยขี้ไก่นะคะนี่คือชีวภาพ